นี่ไงได้แล้วทุกคน นี่ตามสูตรเลย ค่ามันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะเราทำการซื้อนะ กดเข้าไปแล้วกดซื้อปั๊บนี่มาแล้วครับผม เงิน 2,000 ล้านทองนะทุกคนนะ <laughs> สวัสดีครับผมเรื่องลุง Shadow SD1 นะครับผมนี้ก็อยู่ในเกม CarParking เช่นเคยนะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาทำการสอนปั๊มทองอีกแล้วนะครับแบบใหม่นะครับผมแล้วก็เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับผมมีน้องๆหลายคนขอมาเหลือเกินนะครับผมว่าลุงช่วยสอนปั๊มทองให้หน่อยครับทองผมไม่พอใช้โอ้โห ปั๊มกันแบบทอง500,000นี่ไม่พอใช้เหรออ่ะโอเคครับผมจะมาปั๊มทองกันแบบใหม่นะครับผมก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่หน้าตัวนี้นะทุกคนนะหน้าไอตัวแอนิเมชันเนี้ยไอตัวที่มีท่าซื้อท่าเต้นนะสำหรับคนที่มี GG เท่านั้นนะครับผมก็เปิด GG ขึ้นมาเลยครับผมนี่นะครับผมกดอย่าลืมเลือกตัว CarParking นะใครจะทำได้ต้องมีตัว CarParking นะครับผมนี่เราก็มาตั้งค่ากดตัวนี้นะนี่ทางลัดนะในการตั้งค่านะทุกคนกดเข้าไปกดตั้งค่าเป็นตัว Anonymous นะครับผมกดบันทึกเข้าไปทีนี้เราก็มาทำการค้นหานะทุกคนนะเหมือนเดิมนะ เราจะทำการค้นหาตัวนี้นะทุกคนนะ เห็นไหม500เนี่ยอันนี้500นะทุกคนกับ100เนี่ยพวก100เนี่ย100ทองกับ500ทองนะเราจะค้นหาค่าของมันนะครับเพื่อทำการเปลี่ยนค่าของมันตัวเลขนะ กดเข้าไปนะครับผมเปลี่ยนกดรูปแว่นขยายนะ นี่นะ เข้าไปแล้วกด พิมพ์ว่า500นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะจุดลูกน้ำล่างนี่นะ แล้วก็100นะทุกคนนะ จุดลูกน้ำล่างแล้วก็100แล้วก็ กดคำว่าค้นหาใหม่เลย ปึ๊บเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้เราเลือกนะทุกคนเราเลือกคำว่าตัว D work นะ D work ตัวนี้ ค้นหาไป ค้นหาเสร็จ ไม่เจออะไรเราก็เปิด GG ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งปึ๊บนะครับผมมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้เรามันจะขึ้นหน้านี้มาหนึ่งรอบใช่ไหมเรากด คำว่ายกเลิกไป ปึ๊บ กดรูปเปลี่ยนค่านะทุกคนมันจะเห็นค่าตรงนี้เห็นไหม เห็นมันได้ค่าแล้วแหละเนี่ย เรากดรูปดินสอนี้นะเปลี่ยนค่านะทุกคนนะ เปลี่ยนค่ามันไป เปลี่ยนค่ามาเป็นลบกดตัวเครื่องหมายลบนะ9999999นะ98ตัว99ตัวแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะก็แล้วแต่นะครับผมเอาเยอะน้อยแต่ว่าเงินมันจะตันอยู่ที่500,000เหมือนเดิมนะลุงเอาข้าวแค่8ตัวก็พอกดคำว่าใช่นะทุกคนนะ ทีนี้เราก็กดพับ GG ออกไปกดกากบาท ทีนี้เราก็สลับไปดูที่ไอ้ท่าเต้นกับซื้อของนะ ปึ๊บนี่มาแล้วทุกคนนะ ตัวนี้นะครับผม มันจะเป็นอนิเมะ ที่เราเปลี่ยนค่ามันเป็น999เห็นไหม ทุกคนเราก็ทำการซื้อไปนะซื้ออันไหนก็ได้ที่มันเป็น999นะ กดซื้อไปนะครับผม ปึ๊บนี่เงินมันจะเป็นลบ999อย่างนี้ใช่ไหมทุกคน โอเค ทีนี้ไม่เป็นไร เราก็ทำการ เปลี่ยนค่ามันอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ ด้วยการทำแบบใหม่นะทุกคนนะ มันจะคล้ายๆแบบเก่าแหละทุกคน ให้เราทำการ โอเค ทุกคนหลังจาก reset นะ ทุกคนเงินเราก็จะอยู่ที่เงินทองนะ จะอยู่ที่ลบ999เหมือนเดิมนะ หลังจากที่เราทำไปแล้วเมื่อกี้เราก็ reset นะทุกคนนะ ให้เราทำการเหมือนเดิมนะผมเกิดที่ลูกหมวกกันน็อกนะ เข้าไปนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่แอนิเมชันตัวนี้ นี่ตัวนี้ค่าอันนี้ก็จะ reset แล้วทุกคนไม่เป็น 999 แล้ว ให้เราทำการเปิด
Okay.
Gg ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย หาค่า 500 นะครับผม 500แล้วก็ลูกน้ำนะ 100 แล้วทำการค้นหาด้วย D World เหมือนเดิม โอเค ไม่เจออะไรนะทุกคนนะ แล้วก็เปิด Gg ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็กดคำว่ายกเลิกไปนะทุกคน นี่มันจะเจอค่านี้นะทุกคนนะ เนี่ยค่าเนี้ยไอ100 500เนี่ย ให้เราทำการกดคลิกเข้าไปตรง100หรือ500อันแรกก็ได้นะ แต่ลุงจะลองจริงๆอ่ะของฝรั่งมันจะขึ้น500อันแรกนะ ลุงจะลองคลิกอันแรกแล้วกัน นะครับผม double click นะ double click ไม่ใช่ไม่ใช่กดคลิกค้างคลิกค้างกดค้างนะ กดแตะค้างอันแรกแล้ว เฮ้ยไม่ใช่เนี่ยตัวเลขมันไม่ใช่ทุกคนเดี๋ยวเนาะ ลองไปที่กดที่500นะ ไม่ว่าค่าใครจะขึ้นอันไหน100อันแรกหรือ500อันแรกนะ ให้เราคลิกไปที่500นะทุกคนนะ กดคลิก500ครั้งปุ๊บมันจะเป็นค่านี้ แล้วกดไปที่คำว่าไปที่ address นะ ไปที่ address นะ กดปุ๊บนะมันจะขึ้นค่านี้ลงมา นี่ให้เราทำการกดตัวนี้เลย กดที่ตัวแรกอะทุกคน กดเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นมาให้เราเลือกว่าให้เราเปลี่ยนประเภท เปลี่ยนประเภทนะ เลือกเปลี่ยนประเภทการตั้งค่านะ ให้เราเลือกไปที่ตัว F ปุ๊บนะทุกคน มันก็จะขึ้นค่าตัวนี้มา 700 อะไรเนี่ย ให้เราทำการใส่เครื่องหมายลบไปข้างหน้านะทุกคนนะ ใส่เครื่องหมายลบไปข้างหน้า นะครับผม ใส่เครื่องหมายลบไปข้างหน้าแล้วกดใช่ ทีนี้มันจะขึ้นค่านี้มาให้เราทำการกด คลิกตรงค่าแรกเลยทุกคนนะไอ้กดเครื่องหมาย วงไอเนี่ยค้นหานะ คือเราทำไงก็ได้นะ คือเราจะเปลี่ยนค่าเป็นตัวเลขไงเห็นไหมทุกคน-2 -21474818เนี่ย ตัวนี้เราต้องกด เราต้องทำการเปลี่ยนค่าตัวนี้เข้าไป นะทุกคนนะ เดี๋ยวนะ ลุงว่า เอาตัวแรกออกไหมแล้วกดคำว่า ติ๊กติ๊ก100อันแรกออกกดรูปดินสอดูสิ นี่ไงทุกคนมาแล้ว คือมันจะค้นหาไอการแก้ไขมันจะแก้ไขอันแรกก่อน เราก็เลยติ๊กอันแรกออก แล้วก็เหลืออันที่2ที่เป็นค่า-214748อะไรเนี่ย18148กดรูป เครื่องหมายดินสอนะทุกคนนะนี่นะ ปึ๊บเข้าไปแล้วกดคำว่าใช่ ดูซิค่าจะเปลี่ยนไหมค่าตัวนี้จะต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวนะกดเข้าไป นี่ไงได้แล้วทุกคน นี่ตามสูตรเลย ค่ามันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนแล้วเราทำการซื้อนะ ซื้ออันไหนก็ได้ที่เป็นค่าตัวยาวๆอ่ะเลขยาวๆอ่ะซื้อไปเลย ลุงแนะนำไปซื้ออันแบบที่ยังไม่ค่อยเล่นนะอันไหนที่เราไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยเราก็ซื้อนะเพราะว่าโอกาสหน้าเราจะได้ทำ GG ได้อีกอย่าไปซื้อท่าหมดเลยเอาไว้ทำ GG ได้นะครับผม กดเข้าไปแล้วกดซื้อปั๊บนี่มาแล้วครับผมเงิน 2,000 ล้านทองนะทุกคนนะ <laughs> ได้แล้วเว้ยเงิน 2,000 ล้านทองเว้ยเฮ้ย น้องๆมาแล้วว่าโอเคทุกคนแล้วก็เรียบร้อยนะทุกคนนะสำหรับการปั๊มทองแบบใหม่นะก็สำเร็จแล้วนะทุกคนนะก็ลองไปลองปั๊มกันดูได้นะครับผมไม่ยากเลยนะครับผม โอเคทุกคนหลังจากปั๊มทองเสร็จเราก็ทำการ reset รหัสแล้ว reset เกมแล้วก็เข้ามาใหม่นะผมเงินจะ reset ไปที่500,000ทองนะทุกคนก็เป็นอันใช้ได้นะครับผมแต่ว่าโลกมันจะหายนะตอนนี้เขาปรับใหม่นะครับผมที่โลกหายนะลุงแนะนำให้ ทำไงก็ได้ให้ทองลดเหลือ 15,000 นะ15,000 นะถ้าทองใครเกิน 15,000 ทองลดโลกมันจะหายนะทุกคนนะ ก็ปั๊มซื้ออะไรไปก็ได้นะให้มันหมดหมดไปให้ทองมันลดลงนะครับผมถือหรือใครไม่อยากให้ทองมันหมด อะไรก็ซื้อเล่นไปนะแต่โลกมันจะไม่มีนะ ทุกคนขอทิ้งท้ายด้วยการปั๊มเงินแล้วก็ลุงจะเอารหัสนี้ไม่แจกนะทุกคนนะเดี๋ยวรหัส อยู่ใต้คลิปนะทุกคนรหัสจะอยู่ใต้คลิปอันนี้ก็มาปั๊มเงินกันด้วยสอนปั๊มเงินกันด้วยในตัวนะง่ายๆนะทุกคนนะอันนี้เราเข้ามาที่รูปธงใช่ไหมนี่รูปธงเราเข้ามาด่านแรก เล่นเนี่ยอันนี้เล่นผ่านด่านแรกนะทุกคนแล้วก็ เข้ามาอันที่สองนะ ไอ้ด่านที่สอง นะครับผมเข้ามาแล้วเปิด GG นะครับผมแล้วก็ค้นหานะทุกคนนะด้วยอย่าลืมก่อนค้นหาอย่าลืมเปลี่ยนค่านะทุกคนนะต้องเป็นค่าตัว A นี้นะ นี่อันนี้เอาออกนะทุกคนนะกดคำว่าบันทึกไอ้แล้วก็ค้นหา 40 นะทุกคนนะ 40 ปุ๊บค้นหาค่าตัว F นะตัว F นี่ F false เนี่ยปุ๊บโอเคไม่เจอไม่เป็นไรเปิด GG ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกดยกเลิกออกไปแล้วทีนี้กดเปลี่ยนค่า 40 เป็นเท่าไหร่ก็ได้นะทุกคนแต่ลุงจะเปลี่ยนเป็นง่ายๆนะ999นะทุกคนนะ97ตัวนะโอเคกดใช่ทีนี้ก็กดพับปิดไปกากบาทแล้วก็กดคำว่า Other Level นะแล้วก็กดด่านแรกแล้วก็กดอันนี้อันแรกนะเพื่อเล่นนะปุ๊บเนี่ยไหมมันจะขึ้นค่า99แล้วทุกคนเนี่ยเลือกลูกศรอันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่ขึ้นค่า99นี่คือติดแล้วนะถ้าเราวิ่งเข้าเนี่ยเราจะได้999นะ999 9ล้านนะครับผมกดเข้าไปเห็นไหมเราได้9ล้านเห็นไหม แล้วกดคำว่า replay อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะให้มันครบ2ครั้งก็คือเราจะเล่นให้ครบ2ครั้งเพื่อจะได้50ล้าน แล้วกดคำว่าเมนูเลยคราวนี้ปุ๊บนี่เงิน50ล้านกับ ทอง500,000นะทุกคนนะรหัสนี้นะก็ไปแต่งรถกันเอาเองนะทุกคนนะลุงจะ ทำการ สุ่มรหัส บอกรหัสไว้ใต้คลิปนะทุกคนนะใครหาเจอก่อนแล้วก็ตัวเลข2ตัวสุดท้ายนะทุกคนนะใคร เดาถูกนะครับผมก็เอาไปเลยนะครับผมลุงจะปิดตัวเลข ID 2ตัวสุดท้ายไว้นะครับผมถ้าใครสุ่มเจอหรือสุ่มถูกนะครับผมก็เอาไปเลยรหัสนี้นะทุกคนนะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับผมโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับการปั๊มทองแบบนี้นะทุกคนนะก็ลุงทำให้แล้วนะทุกคนนะสำเร็จแล้วโอเคครับผมนี่ก็คือ ID ของลุงนะครับผม ID เกมตัวนี้นะ Shadow 01 นะครับผม @gmail นะ ส่วน password นะครับผมเดี๋ยวไปดู ไปสุ่มกัน2ตัวสุดท้ายนะทุกคนลุงจะให้ตัวหน้าทั้งหมดเลยแล้วก็เหลือ2ตัวสุดท้ายไว้ ไปสุ่มกันเองนะทุกคนนะ โอเคครับผมแล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมกับการปั๊มทองแบบตรึงๆนะทุกคนนะที่ทุกคนขอมานะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ลุงด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้ามปลายตาลซบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้ผัวฝรั่ง กันสักโดยบองจนยังอายแม่ยายเขาชังโกนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งแม่ยายชอบใจ สงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามา ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตยซุ้มหมูกระเทยบ่ฮูจักนักร้องยิ่งยงโทเห็นหน้าตายคนอะไรจมูกโด่งโด่งร่างก็สูงโปร่งกระมุกโด่งก็โคงฝรั่งซอยซอยนกแต่แต่นกแต่แต่บินข้าม